3 2ครับ
ครับสวัสดีครับน้องๆครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 15 เมษายนนะครับซึ่ง ยังอยู่ในเทศกาลสงกรานต์อยู่นะครับ สำหรับ ในวันที่ 15 เมษายน ทางความเชื่อของคนล้านนาหรือชาวไทยในภาคเหนือนะครับซึ่งคุณพ่อพี่ก็เป็น คนพะเยานะครับก็จะเชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในเทศกาลสงกรานต์เรียกว่าวันพญาวันนะครับซึ่งถ้าเกิดวันพญาวันตรงกับวันพุธด้วยแล้วนะครับก็ถือว่าทำสิ่งใดที่เป็นมงคลก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆตลอดไปด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ในส่วนของครอบครัวของพี่เองนะครับน้องๆอาจจะรู้จักคุ้นชินกับคุณแม่นะครับซึ่งเราเวลาเรามีโครงการศาลปกครองสัมพันธ์ในช่วง เทศกาล สงกรานต์นะครับเป็นโครงการครอบครัวศาลปกครองของเรานะครับก็คุณแม่ก็จะมา ดูแลพวกเราในเรื่องของการให้ความรู้นะครับแบบโบราณโบราณนะครับทั้งในเรื่องของการ พับผ้าเช็ดหน้าการทำบุหงารำไปการทำน้ำอบน้ำปรุงแบบโบราณนะครับซึ่ง คุณแม่ก็เสียชีวิตไปก่อน เทศกาลสงกรานต์เมื่อปี 60 นะครับแต่ในวันนี้ก็เลยขออนุญาต เรียนเชิญคุณพ่อมามอบสิ่งดีๆให้กับพวกเราที่เป็นมงคลในโอกาสในวันพญาวันในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีที่จะมอบให้กับพวกเราก็เชิญพบกับคุณพ่อซึ่งตอนนี้อายุ 91 ปีได้นะครับก็ทำหน้าที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่งนะครับเป็นคุณหมอมาตั้งแต่หนุ่มๆนะครับจนถึงแม้จะอายุ 91 ปีแล้วคุณพ่อก็ยังไปรักษาคนไข้อยู่นะครับแต่ว่าในช่วงนี้ก็ให้พักอยู่เพราะว่าเกรงจะเป็นอันตรายจาก สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 แต่คุณพ่อก็ยินดีนะครับที่จะมามอบสิ่งอันเป็นมงคลให้กับพวกเราเรียกว่าเป็นการปันพรให้กับพวกเราทุกคนครับเชิญพบคุณพ่อได้เลยนะครับ
กับผมนายแพทย์บุญสมผลดี อายุ 91 ปี ในฐานะที่ เป็นข้าราชการบำนาญ ของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งกับผมได้รับราชการในกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นเวลา 37 ปี ได้อยู่ในตำแหน่งต่างๆ หน้าที่และความรับผิดชอบ ส่วนใหญ่ จะเป็นหน้าที่ที่เกี่ยวกับ การ ควบคุมป้องกันโรค และรักษาโรคติดต่อโรคระบาดต่างๆในทุกตำแหน่งซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่เป็นตำแหน่ง นายแพทย์ตรีวิสามัญประจำสถานีอนามัยชั้นหนึ่งในระดับอำเภอ นายแพทย์อนามัยจังหวัด นายแพทย์ใหญ่จังหวัดพิเศษ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด จนถึงนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางสาธารณสุข ส่วนใหญ่ก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบ เกี่ยวกับโรคติดต่อโรคระบาด เป็นอย่างมาก และในแต่ละครั้งที่มีการ ระบาดของโรค ตัวกับผมเองก็มีส่วน ที่จะได้ไปร่วมทำงาน กับบุคลากรทางสาธารณสุขทางการแพทย์ของเรา เป็นประจำ ทุกตำแหน่งมา เพราะฉะนั้น กับผมจึงเห็นความลำบาก ยากเข็ญ ความเสี่ยงอันตรายต่างๆในการที่จะทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันควบคุมโรค ระบาดโรคติดต่อต่างๆนี่เป็นงานที่ยากและเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างยิ่ง สำหรับ โรคระบาดคราวนี้ โคโรนาชนิดใหม่ เป็นโรคที่ ใหม่แล้วก็ลึกลับซับซ้อน มีการติดต่อกันง่าย และมี อันตรายการเสี่ยงภัยการเสี่ยงชีวิต เป็นอย่างมหาศาลมากกว่าที่กระผมเคยผจญมา เพราะฉะนั้นกระผมจึงเห็น จากที่การที่กระผมได้ติดตาม อย่างละเอียด ต่อแผนงานและการปฏิบัติงานของการควบคุมป้องกันโรคโคโรนานี้ ทำให้ผมรู้สึกว่า เป็นการที่ ยากลำบากและก็เสี่ยงอันตรายเสี่ยงชีวิต มากกว่าที่ผมเคยผจญมา เพราะฉะนั้น ในฐานะที่ผมเป็นอดีต ผู้ ปฏิบัติงานในด้าน การควบคุม ป้องกันโรคระบาดต่างๆเหล่านี้ ก็จะจึงขอให้กำลังใจ แก่บุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุขของเรา โดยการขอให้ทุกคน มีกำลังใจในการที่จะปฏิบัติงาน ใน ฐานะที่เป็น บุคลากรทางสาธารณสุข โดยปฏิบัติการในหลักการ ของสมเด็จพระราชบิดา ซึ่งถือหลักการว่า ผลประโยชน์ ของ ประชาชนและชาติเป็นที่หนึ่งผลประโยชน์ของตนเองเป็นที่สองก็ขอให้พวกเราปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งตลอดไปขอ ให้กำลังใจทุกๆคนแล้วก็ในที่สุดนี้ก็จะขออวยพรให้ พวกเราทุกคน สำเร็จ ในการปฏิบัติงานตามวัตถุประสงค์ทุกประการได้ให้ปราศจากพยานอันตรายทั้งปวงในการที่จะต่อสู้กับโรคนี้ ผมจึงขอให้กำลังใจเป็นอย่างสุดซึ้งได้อย่างยิ่งในโอกาสนี้นะครับ เนื่องในวาระดิถีวันสงกรานต์ พ่อขออวยพรให้ลูกหลาน ทุกคน ทั้งลูกหลานศาลปกครอง ลูกหลานใน ตระกูล และลูกหลานของประเทศไทยทั้งหลาย และบุคลากร ทางสาธารณสุขและทางการแพทย์ ที่จะต่อสู้กับ โรค ร้าย โคโรนานี้ ให้ มีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนตลอดชั่วกาลนานนะครับ
รู้ว่าเธอเหนื่อยล้าไม่เหลือเวลาพักผ่อน บทชีวิตยิ่งกว่าละครตอนใด วันที่เมืองสับสน ผู้คนแสนไหวหวั่น มีแต่เธอเท่านั้น ที่ยังสู้ยืนยัน แม้ไม่เห็นหน้าตา เพราะเธอสวมหน้ากาก แต่เราเห็น หัวใจภายในงดงาม อาวุธคือความรู้ ความรักคือการให้ ยืนหยัดต้านภัยร้ายปกป้องประชาชน ฝากความหวังดี ไปกับสายลม ส่งความชื่นชม ไปถึงพวกเขา เหล่าผู้กล้าหาญ ความหวังของพวกเรา นักสู้ชุดขาว นักรบเสื้อกาว